ว่างเปล่า
อยู่ไหนอ่ะ
นั่นไงไฟไปตรงไปตรงไป โอ้
ไอ้เหี้ย กูเล่นไม่จริงเหรอ
เอ้ยเอาตำรวจผมเอาตำรวจว่ะ
ยิงตามยิงตามยิงแล้วขาว ไปไหน
เอา บอกช้าไป
โอ้โห
แหมจิมมี่มันอยู่ข้างหลังนะจิมมี่
เฮ้ยมันยิงบนรถได้เหรอวะ อ๋อแม่งผู้เล่น5 ชั่วโมงมายิงกู ไอ้เหี้ยกูไม่ได้เลย
เฮ้ยอย่ายิงมั่วอย่ายิงมั่วนะครับ
นี่ด้านหน้า ระวังระวังด้านหน้าด้านหน้า
ระวังระวังเขาบอกอย่ายิงมั่วพี่บอกอย่ายิงมั่วพี่ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย ออกไปออกไปอย่าบังทางขวางดิไป
ไอ้อาร์ตอ่ะ
เฮ้ยมึงเลี้ยงไหนวะอืม
ทำไมพี่ย้ายเป็นอย่างนั้นอ่ะเป็นอะไรเนี่ย
นี่ ไปไหนแล้ววะ
นู่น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  ตรงไปเลยจิมมี่
ทีนี้ตรงไป
แป๊บแป๊บแป๊บ วิ
เฮ้ยใครยิงวะ
เฮ้ยตำรวจตำรวจโอ้โหอะไรเนี่ย
ยิงหมดอ่ะ
ออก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 
ยิงจอด
ยิงยิงยิง
ตายไปเอาปืนมันไปเอาปืนมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สาวเวียดนาม
ไป กระบะ
น้องกะเรา ไม่มีแกงได้หรือจะ
ล่วงไปแล้ว
คนเอซีเว้ย
มาเอาปืนฟรีเร็ว
โอ้โหไอ้เหี้ยมีเป็น 20 คนอะ คนไทยเนี่ย
ไป แจ็คมา
ไปจิมมี่ไป
คันขาวไปนู่นแล้วไป
เว้ย
ไปเดี๋ยวไปเลยไปเลยนะเดี๋ยวไม่ขึ้นอ่ะ
ขึ้นมา
ไอ้เดี๋ยวไม่ขึ้น
เออ
ไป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 อย่าลงอย่าลงอย่าลง
ลงไปแล้วอ่ะ แตกหมด
บ้านนี้
ตายหมดไป
ไปไปขึ้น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 
เฮ้ย คนมีคนยิงมีคนยิง
เฮ้ยตัวขาวยิงตัวขาวยิงตัวขาวยิงตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
ไม่เร็วว่า มันจะ
ปั๊มยาก่อน
ไปแล้วมันจะปรับ
จะหมดหลอดแล้ว
ช่วยกูด้วยกูอ่ะเหี้ย
อีหมดเหี้ยอะไร
เฮ้ยตำรวจหกแล้วว่ะตำรวจหกแล้วว่ะ
ปั๊มยาแป๊บปั๊มยาแป๊บปั๊มยาแป๊บนึง
จะไปยามตำรวจนะผมเนี้ย
ใครยิงปืนโซนวะ ใครยิงเราวะตายยังพวกเรา ไป จะเต็มแล้ว
นะกูมีปืนมึงเหรอ
เฮ้ยใครวะ
เออแล้ว
เฮ้ยพวก
ขอปืนกันหน่อยดิพวก
ใจเย็นพวกอย่ามีเรื่องกันเลยไปอย่ามีเรื่องกัน
เฮ้ยพี่แล้วยามันซื้อไหนอะยาซื้อตรงไหนอะ
ในร้านค้าไปกดเงินแล้วไปซื้อยาให้หมดดีกว่า
มันร้องไม่หยุดเลยไอ้เหี้ยเนี่ยไอดี15
ขอปืนได้ป่ะพวก
จะปืนอะไรยิง
นายเก็บไปอะพวก
ไปร้านยาไป
ปืนอะพวกปืนอะ
กูไม่มีพวก
ไม่พวก
เอ้ยอย่าฆ่ากันพวกใครยิงวะน่ะด้านบนอ่ะ
ใครเขายิงวะ
ไอ้ขาวไอ้ขาวกูตายกูตาย เหี้ย
ผมไม่เข้าไปผมไม่เข้าไป
ไอ้ข่าวไหนพี่เนี่ย
ปั๊มยาไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยพวกอะไรเนี่ยพวกใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มันอยู่ไหนอะ
เก็บแม็กให้หมดเก็บแม็กให้หมดเก็บแม็กให้หมดปืนอ่ะ
ตายหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วพี่เหลือเราคุ้ม
เฮ้ยมันมีขวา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 
เอาออกไปปั๊มยาก่อนก่อนออกไปปั๊มยาก่อนก่อนมาที่รถผมมาที่รถผม
ตายตายตาย ตายแล้ว
มากลับมากลับมากลับมา
ตายตาย
ผมมียา
ไม่ได้ไม่ได้มั้งไม่รู้อะ
ยิงได้นะพี่แต่ว่าไม่ถ้าเขายิงโดนเราเราตาย
เขาไม่แบนหรอ วันท้ายเหรอ
เอาดิขึ้นหลังคารถมาดิ
เนี่ยอยู่ไหนอะเซเบอร์อะ ไหนอะเซเบอร์สีขาว
รถดำรถดำรถดำคันดำคันดำ
ไปไปไปเลยถ้าจะไป ตีไป
รออยู่รออยู่
เนี่ยก็อยู่เนี่ยคันขาวเนี่ย
ไม่มันมีคนหลุดไง
เออวะ
อ๋อ
เออมาแล้วคนนึง
รอกันหน่อยดิ
จิมมี่มาขึ้นมา ไปคาราบิโนแก้แค้น
ไม่ร้อยเลยเงินกู
แม่งเอาปืนออกมาจากหน้าต่าง
ไม่ได้เหรอไม่ช่วย
เอ็นเซลเอาปืนออกมายิงดิ
บอก
มันกดยังไงอ่ะ
ก็คือ โอ้โห
ลงไปก่อนแล้วเอาปืน
ลงนี่ลงนี่ลงนี่ลงลง
ชักปืนชักปืน ชักปืนแล้วขึ้นรถแล้วกด H ขึ้นรถกด H ขึ้นรถแล้วกด H
อ๋อ เออกดผิดแล้วกดผิดแล้ว
กด H กด H เออ
คือทำไมกดเห็นไม่ได้กดเห็นไม่ได้
กดไม่ได้จริงพี่
เขาบอกว่า
เอาไม่ได้เหรอ
เซิร์ฟเวอร์ไม่ ให้มีบทบาทยิงปืนบนรถเคยกดแล้วเมื่อกี้
โอเคโอเคขึ้นมา
ไม่มีใครเลย
ไป เลยไปเลยเลย
โอ้โหไม่โดนแบนเหรอวะ
กาดยิงไปเลย โดนแบนอะไรไม่โดนแล้วมันจะปิดเซิร์ฟแล้ว
VPS หมด VPS 700แอนไม่มีตังค์แล้ว มีแต่รถตำรวจ
ผมมันใครมีดีเกิลบ้างอะพี่ผมอยากเล่นดีเกิล
รถตำรวจเว้ยรถตำรวจเว้ยรถตำรวจเว้ยลงลง
เดี๋ยวเลย
ไหนอยู่ไหนทับส่งรถอ่ะ
ตายตายตาย
มีตำรวจมีตำรวจที่มีเพื่อ
ตำรวจตายตำรวจตาย
ตายเนี่ย สวยสวยสวย
เออผมตุยให้ผมตุย
ตายตายตาย
ผมตุยให้
ไปไปไปกระจายกำลังกระจายกำลัง
กระจายกำลังกูนึกว่าทหารรับจ้าง
เอ๊ะใช่ไหมขอนะ ขอก่อน
เฮ้ยอย่าล็อกรถดิพี่ลูกพี่เอ้ยกลับมาปลดล็อกก่อน ลูกพี่ลูกพี่
อ๋อลืมไอ้แชมป์ปลดล็อกดิแชมป์ปลดล็อกได้
ไม่โอ้โหเขาวิ่งกันไปหมดแล้วอ่ะเหลือผมคนเดียวเนี่ย
ไปบนด้านบน
มาปลดล็อกให้หน่อย
อยู่ไหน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 อะ
โหเฮีย
ใครเนี่ยตรงสะพาน
เดี๋ยวบุกบุกเพื่อนบุก
ตรงไหนอะสะพานไม่มีพวกเรามาบ้านแล้วมาบ้านมาบ้าน
อย่าวิ่งต่ำอย่าวิ่งต่ำโดนยิงนะ
ไม่ใช่ดิ มาตรงสุสานอะสุสานเมืองตกปลาเนี่ย อุ้ยใครมันลั่นวะ
พี่
เฮ้ยผมโดนเอ้า
ใคร
เพื่อนพี่ยิงอ่ะพี่แชมป์อ่ะ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเฮ้ยเอาแม่งเอาไอ้แชมป์ไม่ใช่เอาไอ้แชมป์แม่งนี่ตลาด
เฮ้ยไอ้ยี่กูรู้แล้วท่านี้ทำอะไร
ไอ้แชมป์คือตัวไหน
ถ้ามึงตัวออกถ้ามึง
เรียบร้อย
ติดในบ้านเรียกว่าปิดเซฟ
บุกเพื่อนบุกเร็วบุก
ตรงสะพานเต็มเลย
เดี๋ยวเก็บปืนให้เดี๋ยวเก็บปืนให้พี่
บุกบุกบุก
หวานเจี๊ยบ
เออแน่พูดถึงมันไม่มีทั้งหมดมันต้องพูด
จิมมี่จิมมี่
ว่านี่
ไปไปไป
ขึ้นบ้านเราขึ้นบ้านเราขึ้นบ้านเรา ผมเล่นบนบ้านนะ
เชิญกำลังพล
เฮ้ย
เฮ้ยผมหนึ่งสะพานนะผมหนึ่งสะพานนะ
โค้ด
โอ้โหเหนื่อยแล้วนะ มีสไนด์ด้วยเหรอวะ สไนด์ตำรวจเอ้ย
ตำรวจไงพี่สไนอ่ะ
คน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 
เฮ้ยทำไมเด็กมันรู้เปล่า เออ
ไม่โดนใครเลยว่ะไกลเกิน
แล้วใครเขายิงใน safe zone มันอ่ะ
ตาม
ตามปืนตามปืน
อุ้ยอุ้ยอะไรวะน่ะ
หนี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 อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย โดนยิงขาเพื่อนมายิงเราทำไม
มากลับมากลับมาเร็วเร็ว
อ่าบาดเจ็บพวก
กลับมากลับมากลับมาก่อน
มายาปั๊มกับผมไปฉีดให้ เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ว่า
เข้ามาเข้ามาปีนเข้ามาปีนเข้ามาแล้วผมมียาให้
ปีนไม่ได้ปีนไม่ได้โดนโดนโดนปีนไม่ได้ขาเจ็บขาเจ็บ
อุ้ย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 เชี่ยใครยิงกูเอ้าเอ้า
อยู่หลังอยู่หลัง
เอ้าเอายิงจากไหนอ่ะ
ตายเลยเรียบร้อย
อยู่ไหนอะ
หลัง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  หลังหลังเอ้าแอดดึงผม
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มันตายมันตาย
เชี่ยเอ้ยกูไม่มีรถ กูไม่มีรถกูไม่มีรถ คันไหนขึ้นได้กูขึ้น
ตายสองตายสอง
พี่พันย้ายผมวันนี้ผมวิ่งไม่ได้หรอกเจ็บแผล
ไม่มียาวอ่ะ
เอาโค้ดเข้าโค้ดได้เงิน
นี่ผมมีตรงนี้
โดนตุ๋ยเฮีย ตุ๋ยสมมติคำดุยเลย
มีตรงนี้ตรงนี้
โค้ดอะโค้ดเอานี่เอาไปใต้น่ะได้เงิน500ส่งไปไอ้ โค้ดไง
อุ้ยอุ้ย นี่
นี่ดูก่อน
เฮ้ย ทหารชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โดนบุกโดนบุก
วิ่งหนีทันไหมวะ
โอ้ยโอ้ยโดน headshot โดน ช็อต
พี่มีมอไซค์ว่ะ
ตายตายตาย
น้องไอ้สัตว์ผมแม่งถ้ามึงไปวิ่งสัตว์หาโคตรมึงอ่ะไอ้เหี้ย เด้งดิไอ้สัตว์เอ้ย
ตายตายตาย
ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็ไป
ไอ้เด็กเหลือไอ้
ตายตายตาย
ไอ้เหี้ย
กี่คนวะเนี่ย
แม่งวิ่งผ่านรถมอไซค์ผม ไอ้สัตว์ผมออกเกมเลย
ไอ้เหี้ย
โดนมอไซค์มอไซค์
ถ้าผมยิงรัวพี่ผมเล่นได้อยู่อันนี้ไม่
ตอนนี้บอกเลยจะได้โค้ดเนี่ยถ้าใส่ได้โค้ดอ่ะ
ผมต้องเปลี่ยนตอนไปเล่นเกมเก่าเลย
กลับมาที่เดิมนะกลับไปที่เดิมนะกลับไปที่เดิมนะ
โอ้ไม่มีรถด้วยว่ะพี่ จบแล้ว
อยู่ไหนอะอยู่ไหน
ที่เดิมที่เดิม
อยู่เด็กใหม่เด็กใหม่
ได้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 มันเขามีมอไซค์แจกอยู่เนี่ย
ตรงไหนอะ
คุณเล่นเลยอยู่อ่ะ
ผมเกิดแล้วผมขโมยรถมอไซค์ได้นะ
Go go let's go
นั่นหรอรถคันนั้นหรอ
อ่า
ไม่รู้อ่ะมีคนสอนไม่แสดง
พี่บาง
ไหนปะ
ตายตายตาย
อยู่หน้าคอนโดนะอยู่หน้าคอนโดนะหน้าคอนโดนะคอนโด
อุ้ยเชี่ยปืนตรงนี้เต็มเลย
มาพี่ขี่ให้มาพี่มี่มาพี่ขี่ให้ ขึ้นขึ้นขึ้น
กูไม่ได้เล่นเลยเฮีย เข้าแต่หลังกูไอ้สัตว์
แต่รถป๊อป
โอ้ไอ้เหี้ย
มันเป็นเกย์เหรอวะเฮีย
ปั๊มยาก่อน
บอกเลยนะพวกมึงได้รับยาบอกเลย แต่มันจะได้แบบ
โดนกูยิงไปดิโดนยิงไป6 ตัวมั้ง
โอ้ยโหดจัด
เฮียผมว่าเราต้องคุยแอปเปิลว่ะ เชี่ยวีบากโคตรแรง
AK แม่งอย่างมันอ่ะไอ้เหี้ยต้องหามา อุ้ย อุ้ยเกือบตาย
บอกเลยนะพี่ยังไม่หมดนะอย่างพี่ได้แค่ครึ่งโค้ดเองนะ
อยู่ตกปลานะเอา
ไม่ประเด็นเอเคผมยิงทีละนัดไงมันเลยเนี่ย
พี่เองนะ
ไอ้นั้นตกน้ำไปแล้วคนหนึ่ง
พี่ไปไอ้พวกนั้นดิไอ้พวกนั้นอ่ะไอ้พวกหน้ากากอะมันอยู่ไหนอ่ะ
ไม่ใช่ผมอยู่นอกรถมันไปได้
มาแล้วพลทหารมาแล้ว
เฮ้ยตายแล้วตัวนึงเออดีดี
ใช่อ่ะ
มียาไหมขอยาหน่อยดิ
เล่นเลย
ไม่มีพี่ไม่มีหมดแล้วเอ้ยมีตัวมีตัวมีตัวบุก
เมาเมาเมา
เล่นโค้ดได้ยังเล่นอยู่นะ
ใครมาขอในที่นี่ขอได้
เอาเดี๋ยวดิ
เร็ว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 
ใช่อ่ะ
มีตัวบุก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 โอ้ยโดนโดนโดน
นี่พี่มันบุกมาอยู่
บุกมาแล้วพี่บุกมาแล้วบุกมาแล้ว
ใส่หน้ากากใส่หน้ากากมันปีนมาปีนมา ไปไปไป
โอ้ มึงยิงจากไหนวะเฮียยิงทะลุอ่ะ
เอเซลระวัง
ใช่ป่ะ
ไปไหนอะ เอเซลมันอยู่ล่างบ้านล่างบ้าน ตายตายตาย โดนไปดิบอกแล้วอย่าห้าว
เดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัดมีตัวมาเพิ่มแล้วมีตัวมาเพิ่มแล้วเพิ่มแล้ว
ตรงไหน
ตำรวจมาพี่ตำรวจมา
เอาดิ
เอาให้นี่กูอ้างอิงจากไอ้กูเกิล
ยังไม่ได้ปั๊มยาเลย
กดเฮดไม่ได้
สุสานสุสานสุสานอุ้ยโดน headshot โดน headshot
เกิลแม่ง โคตรเยอะ ไม่รู้จัก
ตายแล้วอ่ะ
เฮ้ยเอามันยิงโดนผมได้ไงวะผมหมอบอยู่เว้ยเรียบร้อยอย่างนี้
เออมันหัวโผล่มันก็โดนอ่ะ
โอ้โหจบเลย
แล้วเราค่อยเจอกันดีกว่า ตรงที่เราจะนัดพบกันมา
สวยเลยแอด560 อ่ะ
ผมไม่ได้เล่นเลยไอ้เหี้ย ยิงได้ทีละนัดทีละนัด
ไม่มีปืนว่ะปืนอยู่ไหนวะ
จะสู้ใครได้
ผมมีเอาปะ
เดี๋ยวกูไปเอาตัว
เดี๋ยวไปเอาแถวนี้ก่อนปืนนี้
เดี๋ยวผมแม่งลงตัวเกมมีล็อกเป้าแม่งเลยพิมพ์บอทอะ
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้คือเรามีบ้านแล้วใช่ป่ะมีบ้านแล้ว
ไม่ไงแม่งบางตัวแม่งก็ล็อกตัวพี่
ใส่
ผมยืนอยู่กำแพงแม่งยิงทะลุมาไอ้สัตว์ ยิงได้ไงอ่ะกูเสื้อเลย เหลือเสื้อ
ไอ้มึงดูดิไอ้รถวิบากเท่าไหร่รถวิบากอ่ะวิบากเท่าไหร่
วันนี้อ่ะ
วิบากคนอะไร
มันยิงได้สักศพไป แต่4 ทุ่มแล้วน้ำยังไม่อาบเลยพี่อาบน้ำยัง
ยัง
ไอ้กูด่าแล้วกู
โอ้
มาให้มึงอ่ะ
มันขนาดนั้นเลยจะไม่อาบน้ำ
บอกเลยอ่ะ
กำลังมันเนี่ย
ผมยิงใครไม่ตายผมไม่มันเลย
ไม่มีรถเลยว่ะไม่มีรถเลยว่ะไม่มีรถเลยว่ะ
ยิงใครไม่ตายไอ้สัตว์
ไหวใจเย็น
โคตรจบอ่ะพี่ยิงใครไม่ตาย
ย้ายเอาดิ
สู้ใครไม่ได้เลยอะ
ย้ายทำงานย้ายทำงานเซเว่น ย้ายไปถูกปืนไหม ว่าถูกปืนได้เงินไวนะ
โอ้ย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 
ไปพร้อมแล้ว
มันมีรถอ่ะพี่
แอดขอรถหน่อยครับ อ้าวแอดมินไปไหนวะไอ้นี่ไงนี่ไงไปได้ละ ไป มาอยู่ไหน
รถดีรถเก่งแล้วสี่คน
พี่เซลอยู่ไหนอะ อยู่ไหน
โอ้โห
อยู่ที่เบิกรถครับ
ถ้าเสกเครื่องบินวะได้รถแล้วเขาแจกรถเนี่ย
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยพี่โลมา
เอ้ากูโดนเตะ
ย่อพวก
โดนเตะอะขับรถชนมัน แม่งวิ่งขวางทางอยู่
ผมได้รถแล้วผมได้รถแล้วผมเก็บรถให้พี่แล้ว
เข้าใหม่แล้วรอแป๊บ
ได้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 ผมใส่กระสุนปืนก่อน
ไม่เป็นไรเป็นอย่างเงี้ยหลายครั้งกันแต่ ไอ้นั้นมึงไม่ชนเลยวะ
เอารถหมดเรียบร้อยแล้วขี่ได้ไหมเนี่ย
มาเร็วขึ้นมาขึ้นมา
ขี่ได้ก็สวยดี
ทุกคนขึ้นมา ไป ปริบันมาแล้ว
แล้วไงนะกูไปก่อนคน
มาไอตัวไหนโหดใช่ไหมพวกมึงยิงพวกกูใช่ไหมได้มึงเจอกู
โอ้
ไอ้สัตว์กูยังไม่ได้เล่นเลยเฮียโดนยิงตายเลย
ขอร้องอย่ายิงหัวพอแค่นั้นแหละ
ไม่พี่ ผมยิงทีละนัดไอ้เหี้ย
เอายิงมันที่คันหน้าน่ะยิงมันยิงมัน มอไซค์ยิงมันยิงมัน
เอาให้ล่วงเอาให้ล่วง
เอ้ย
ตายยังตายยังยิงมันยิงมัน
กูเพื่อน นายยิงเราทำไมกูเพื่อน
ร้อยตกหมดตี้
ไปไปไป โคตรเลือนอ่ะ
นายยิงเราทำไมกูนะ
โคตรขี้เลือนอ่ะ
เอาตำรวจเอาตำรวจโอ้ยตำรวจเยอะจัดตำรวจเยอะจัดพี่
รู้จักตาลีบันเปล่า รู้จักตาลีบันเปล่า
โอ้ยโดนจากไหนไม่ได้โดนจากไหนไม่ได้
รู้จักตาลีบันเปล่าไปข้างข้างโดนข้าง
อ๋อกูยังไม่ได้เล่นเลยเอา
ยิงมันยิงมัน เออ ตรงนี้มันอยู่แถวนี้มันอยู่แถวนี้ไอ้นั่นมันยิงตรงไหนวะ
โอ้เกินไปค่ะ
เอาตายหมดเลยเหรอ
เอากระสุนมาไม่ได้เล่น
หมดแล้วหมดแล้ว
ไม่หมายถึงพวกเราอะตายสองคนเหรอ
มันยังไม่ตายมันยังไม่ตายพี่
นู่นนู่นข้างถนน
ยังไม่ตาย
ข้างบนข้างหน้านะ
ยังไม่ตายผมกำลังพยายามหนีไม่ช่วย
เอา
เอ้ยนั่น
ผมหน่อย
สวยสวย ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงแล้วก็ทอม
โอ้โห เอา ยิงไม่ตาย
จะตายพี่
ไอ้เหี้ยมันมี RPG
ราชาโปเลย
โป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 